สะหวันนะเขตจ้ะงานอะไรนะพี่เพลง
กระเทยเร็วๆกระเทย
โอ้ยงานเลยนะ
เร็วๆค่ะกระเทย สวรรค์หันษาค่ะ
ว้าวยังไม่ได้ใส่มงเลย
โอ้ยไม่
มาถึงตอมอแล้วจ้ะ มาทำบัตรข้ามแดนก่อน เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังผมสั้นอยู่ ปากยังจืดๆแม่มาทำบัตรข้ามแดนกัน มีแบบขอบคุณค่ะ มีแบบสแกนกรอกข้อมูลกับ ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็ปริ้นเลยจ้ะวาย ได้มาแล้วแม่ไปถ่ายเอกสารก่อน สามแผ่นเท่าไหร่คะ เรียบร้อยจ้ะสู เรียบร้อยจ้า
เสร็จแล้วไปเสียทุกที่ประหยัด save เก้าสิบเจ็ดนะแต่กูเสียทุกที่กูแบตหมด เดี๋ยวลั่นแล้วแบตหมดค่ะไม่จะต้องไปแบบ check in coffee shop เพื่อที่จะชาร์จแบตค่ะ
เออ
เริ่ม
เริ่ม
เอารู้
แม่ได้ยืนแบบช้ำๆค่ะ ผ่านด่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่มีที่นั่งตอนมาไม่มีที่นั่งจ้ะ
ต้องไปนั่งค่ะ
ต้องได้นั่งรอบนี้
ก็จะคนเรา
อ๋อ
เนี่ยถ้าอย่างนั้นเราก็เอา
อ๋อ
นั่งก็แล้ว
โอเค โอเค
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
หยุด
ขับแรงมาก
หยุดค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยฉันเป็นฉันฉันเลี้ยวฉันเลี้ยวข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะเธอ
โอ้ แบบตื่นเต้นอะ
มันชิน
ไม่ หนูอยากเดิน หนูอยากเดินเที่ยวค่ะ สอนแล้วก็เดินมามาเที่ยวตลาดกัน
ถึงแล้วค่ะตลาด
ขี้เกียจเดินก็คือ
ถึงหน้าตลาดเลย
นั่งตุกๆจากคนละยี่สิบบาท
มีวาสนาได้กินข้าวโลละหมื่นกว่านะคะบอก
เออเฮ้ยเลิศเขาเลิศนะ
แล้วบอกกัน
รถเที่ยวแล้วจ้ะพี่
ละอ่าโอเคสุดท้ายค่ะ
เที่ยวสุดท้ายกี่โมงจ๊ะ
กี่โมงอ่ะเออหวานลืม
รถเที่ยวสุดท้ายกี่โมงคะ
จากไทยอ่ะไทย
กลับไทย
ทุ่มหนึ่ง
โอ้
อ๋อเราก็ต้องมาตั้งแต่หกโมงอ่ะโอเคหกโมง
ใช่
อยากที่ตรงรถ
อ่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วจ้ะมากุยแกคือเลิศนะว่าไม่ได้นะ ร้านเขาโอ้ยต้องมาปะ
ก็นี่แหละที่ฉันบอกว่าตอนเย็นอ่ะไปนั่งสวรรค์ไหมคือตรงนี้
ร้านเขาแบบ โอ้เจอส้มตำจ้ะ
ใช่เหรอ อันนี้อย่างคะนี้
ไส้หมู
แมันบอกก็ตกไปละห้าบาท
เลิศ
อืม
อูมาแล้วจ้า ลูกชิ้นแบบอลัง
คือแยกน้ำจิ้มคือฉ่ำมาก
มีน้ำสองน้ำจิ้ม ได้ ส้มตำ
ไม่ได้นะสารแหน่อะไรก็สารแหน่
อื ม
อย่าอุงเอิงค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนผีเบลล่าโผล่มาจากในไอ
ชอบโบ๊ะบะชอบปล่อยโป๊ะ เก็บอาการหน่อย เก็บอาการหน่อยค่ะคุณ
พอดีเป็นผู้หญิงโกโก้ไม่ได้กินอ่ะ
อืม
เอาต้มตำชิม
ไส้หมูได้ไส้หมูย่าง
พี่ข้าวเหนียวหนูแล้วคะ
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะได้ได้
เดี๋ยวเราต้องใช้มือว่ะไม่เป็นไรอ่ะนี่กระตะเกียบโอ๊ยตายแล้วไม่เห็น
ไม่เมื่อกี้ก็คิดว่าจะหยิบผักไงก็เลยแบบอ๋อตามสบายเลยค่ะหยิบใช้มือได้เลย
ตาไม่เห็น อืมฉ่ำนัวอยู่นะ
เปรี้ยวฉ่ำ
นัวนัวนัว
เปรี้ยวฉ่ำนะเออมันมีอยู่แค่นี้ใช่ปะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวมือนี้ฉันเลี้ยงเอง โอ้โห
โบ๊ะบะมาก
อืม อืม เข้าเครื่อง
แล้วก็เป็นชาเขียวค่ะ ชาเขียวเย็น หวานหวานปกติเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มวิปด้วยนะคะ
อ่ามอคค่าไม่หวานนะ ใส่น้ำตาลนิดเดียว เน้นมันมันนม ชาเขียวมีสปันไหมปั่น เอาไหมชาเขียวปั่นไหม ปั่นแล้วใส่บีฟอร่อยนะ เหมาะกับเด็ก ลูกลูกบอกกูอยากกินเมนูผู้ใหญ่ อ่ะแล้วแต่หนูแล้วแต่หนูแต่แม่ขอดู
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับพี่เพลงมากเลย ตกลงใครกิน
ให้ลูกนั่นแหละกิน อืม
ร้านเขาสวยเย็น มาได้นะคะ ข้างนอกก็มีจ้า ข้างนอกก็มีที่นั่งจ้ะ มาแล้ว เราเพิ่มวิปครีมไปด้วยจ้ะ เป็นคนที่แบบชอบหวาน ชอบความมีวิปครีม ชาเขียวมาแล้วจ้ะ
ครูก็จะ
เขามีวิปครีมด้วยสั่งเป็นวิปครีมแกแกเดี๋ยวลองกินวิปครีมดู
มอคค่าเข้มๆ แบบมอคค่าเข้มๆกับแก ทีเนี้ยมันก็จะมีเพื่อนที่มาชิมด้วย เพื่อนก็บอกว่า
เลิศ
เสียงกินส้มตำหัว
อุ๊ย
นี่นี่เอาสามสามสีดีกว่าแต่ว่า
เราปงเราป่านมา
เดี๋ยวเด้อ
เดินผ่านหน้างาน ดนตรีก็อยู่ตรงนี้ฟ้าเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งอันนี้นั่งอันนี้นั่งอันนี้
สนุกเวอร์ enjoy เวอร์เปิดเพลงเมื่อกี้เสียงดังแบบเต้นแบบ
ขอขอ
เดินจะกลับมา
นั่ง
เดินจะไปขึ้นรถแล้วจะไปกลับบ้าน
อันนี้พอถือ
เจออะไรปันๆต้องลองจ้ะ
เออ แต่ของน้าพี่อนุญาตให้กินเอาเป็นตัวนี้ ตัวเรนโบว์
นี่
นิดนะ อย่าให้ลูกพี่เมานะ
แบบแบบปั้น
ไม่เมา
อันไหน
แบบปั้น แบบปั้นจะแบบนี้ แบบนี้จะเป็นแบบทรง
แบบทรง
อ๋อเอาแบบปั่นดีกว่า
แบบทรงทาง
เอาแบบทรงไม่อยากได้แบบสีจะถ่ายรูปแบบปั่นมันสีเดียวมันไม่เอา
ปั้น แบบนี้
เอาแบบทรงถ้างั้น เอาแบบทรงสามสีไม่ต้องใส่เหล้าก็ได้
เอา
เอา
เฮ้
จอกหนึ่งบ่
แต่อยากโอ้อยาก
อันนี้จอกหนึ่งบ่
อันนี้อันนึงเธอก็สั่งใส่เหล้าไปแต่หลานไม่ใส่ก็ตีตายเลย
เออเออโอเค
ก็ตีกับกระเทย
สีชมพูเนี้ยอะไรคะ สีชมพูเนี้ย
ลิ้นจี่อ๋อ อันนี้
สตรอเบอรี่
นี่รสชาติจะมีตามนี้เลย
อ๋อรสชาติจะมีตามนี้ป่ะ
พี่พรเอาเรนโบว์แก้วหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่ต้องใส่เหล้า
นี่จ้ารสชาติจะมีตามนี้จ้า มาแล้วเราก็ต้องสั่งสอง
อันนี้ อะไรนะฮัลโหล
เริ่มต้นที่สองพันสองหมื่นห้าร้อย
อย่า อย่ามาค่ะ
เท่าไหร่อะกีบเหรอ
พ่อค้าเรา
เออพ่อค้าหล่อเอออ่าพ่อค้าหล่อ
อย่ามา
ก็ใช่พ่อค้าหล่อจริง
เอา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 ให้ลูกสาวแก้วหนึ่งค่ะเรนโบว์
อย่าพูดเบาได้ไหม
โอเค
อ่า แต่ไม่ต้องใส่เหล้านะ
blue ขอเป็น blue
บลูฮาวายเหรอคะ
blue lemon เนี่ยมันเขียนว่า blue lemon
โอเค
blue lemon เป็นปั่นนะคะของ
ขอของของนั้นนั้นใส่ไปเลยนะคะ ให้มันมาแบบนี้แหละ
พี่เพนโอ๊ย
รักค่ะ รักรักน้อง
อะไรก็ไม่รู้
รักแบบไหน
เออรักแบบใดก่อน จง
รักกี่โมง
แบบนี้ไง รักกี่วง
จงอธิบาย
เงินไทยจ่ายได้นะจ่ายได้ไหมเงินไทย
ผมมีเงินกีบบ่
บอ
หอมแล้วนะ
สองหมื่นห้าหมื่นอันนี้ อันนี้แก้วเท่าไหรของน้องไม่ใส่เหล้า
มันจะหมดเร็วนะ เอาดี
อืมว่าเปรี้ยวหวาน
อืมไอ้ทางนี้เปรี้ยวหวานทางนั้นโคตรแซ่บเลยอะแย่งสีหลาน อะไรก่อนบอกหลานถ้าถามหลานอร่อยไหมไอ้ทางนั้น
ไม่ไม่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเขา
ๆพุงออกนิดนึง
มาเล่นตลกคาเฟ่
อืมพุงออกนิดนึงแต่ว่ามีความแซ่บอยู่
มันอร่อยอะ
ก็บอกแล้วมันจะหมดเร็วไงมันต้องสั่งคนละ มาแย่งลูกกินตลก
กินไปเลย
เดี๋ยว
ก็คือพูดพูดบอกว่า
ของฉันน่ากินมาก
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเวลาก็เยอะสองชั่วโมงน้องเอาลิ้นจี่เร็วด่วนๆ
ขอบใจหลายๆจ้า โอ้ยน่ากินมากเลย
พี่จะตกรถแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะอยู่ยาวน้องน้อง
ถึงมุกแล้วจ้า วุ่นวายมาก